หนึ่งหกจ้ะ
จ้า
น้องเน็กหมอเน็กนะจ๊ะมาใหม่วันนี้
นี่ขานี่ขาหน่อยขาปลอมหน่อยบอกฮะขาปลอมยังบอก
กับช่อดอกไม้
ขออนุญาตแจ้งเลยว่า น้องเอ็กซ์ดุเดือดสุดๆนะคะอ่ะแม่ขออนุญาตดูหน่อยขออนุญาตดูช่อหน่อยค่ะ
ใช่แล้ว กี่ช่อจ้ากี่ช่อ
แม่แม่หันหน้ามาหน่อยโอเค และในค่ำคืนนี้นะคะพี่เก๋ไก่พี่โบ พี่ฟ้า
อ่า
และ พี่ เจียค่ะ นี่แหละนี่แหละ หนุ่มหล่อหน้ามนต์นะคะน้องเป็นหนุ่มหล่อหน้าใหม่ของฟินคลับของเจ้าดาวในค่ำคืนนี้
ใช่แล้วจ้า ว้าว
นี่มาม่ายังไม่รู้เลยนะคะว่าเขามีสรรพนามส่วนตัวมากกว่านี้
อ่า
เด็กใหม่พี่น้องเด็กใหม่เด็กใหม่
หล่อสุด
จริงด้วยจ้ะ
เซ็กสุด
หล่อมาก
โอเคค่ะในค่ำคืนนี้ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ หนึ่งหกด้วยนะคะ โอเค และขออนุญาตไปต่อเลยกับ F
เปลี่ยนร้านเปลี่ยนร้านอะไรบ้างนะมันจะ
F ศูนย์สามเก้า
จ้า ศูนย์สามจ้า และที่จะมอบให้นั่นก็คือ
คือ
น้ำหอมเวอร์ซาเช่
ว้าวว้าวว้า
ขอบคุณทางด้วยนะจ๊ะ
ว ขอบคุณนะคะและขออนุญาตไปต่อเลยกับ F F F ศูนย์สองค่ะ
เออ
และสิ่งที่อยู่ในกล่องนี้คืออะไรครับพี่อุ้ย
นั่นก็คือนาฬิกาสุดหรูจ้า ขอบคุณพี่เอมมี่ด้วยนะจ๊
เอานี่เอาเดี๋ยวออกให้หน่อย
ขอบคุณค่ะ
ะ
โอเคค่ะและขออนุญาตไปต่อกับ
เปลี่ยนร้านโอเค
F
เอ๊ะ
F หนึ่งแปด หนึ่งแปดคุณเอค่ะ
ลูก
เรื่องไหนดีครับคุณครับคุณ
หนึ่งแปดช่อจ้ะช่อ
มันเอียงไปทางนู้นอ่ะ ว้าวตอนดอกไม้สีน้ำเงินสวยหรู โอเคค่ะและขออนุญาตไปต่อกับ F
เอฟ
หกสามค่ะ
หกสามจ้ะหกสาม
ช่อหกสามค่ะ
หกสามกับพี่ฟ้า มีอีกไหมจ๊ะ
หล่อขนาดนี้ บดไปบดไป
และยังไม่พอ
และยังไม่พอค่ะ
มี gift voucher น้ำหอมยิปแสงมอบให้อีกหนึ่งถุง
ยา โอเคขอบพระคุณ เอฟ หกสามนะคะโอ้ยทำไมเสียงเป็นคอแห้งมากเลยอ่ะ
จ้า พี่ฟ้า
ขออนุญาตไปต่อกับ F
เอ๊ะ
F หกหกค่ะ
น้องโฟกัสนะจ๊ะ เอฟ หกหกจ้ะ พี่อ้ำจ๋า
และในค่ำคืนนี้
ว้าว
หนุ่มหล่อเอวหวานของเรา
จ้า
ขออนุญาตใช้โปรเหมาเหมาที่ สี่
เจ็ด
สี่สิบดื่ม้
โอ
สี่สิบดื่มครั้งที่หนึ่ง
จ้า
สี่สิบดื่มครั้งที่สอง และสี่สิบดื่มครั้งที่สามจ้า และขออนุญาตไปต่อกับ F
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 สองสามจ้ะ
สองสามจ้า
อ่ะเชิญไปดาวพิทักษ์ติดเกิลชอบชาเลยจ้า โอเคจ้าขอบพระคุณ F สองสามด้วยนะจ๊ะ ยังไม่หมดเหรอคะไป โอเค ขอบพระคุณ F สองสามค่ะโอเคค่ะและขออนุญาตไปต่อกับ F F หนึ่งห้าค่ะ
น้องออกเหรอลูก
F เอาละบอก
หนึ่งห้าเอาแล้วจ้ะพี่อาร์ม
เอาเมื่อกี้สองเดียว
โอเค
ขอโทษค่ะตอนนี้ ขออนุญาตไปต่อกับ F
เอ๊ะ
F
เอ๊ะ
หกสองค่ะ
เออ
อ่า และขออนุญาตไปต่อเลยนะคะขออนุญาตไปต่อกับ
จ้ะ
F
เอ๊ะ
F ขออนุญาต welcome back home กับ F สองห้าค่ะ
ว้าว
ขอต้อนรับว้าวว้าวว้าว
ต้อนรับการกลับมากับน้อง บี เอ็ม เอฟ สองห้า
เออ หนุ่มหน้ามนคนหน้าหวานนั่นเองค่ะ
หลังจากไปทำจมูกมาใหม่นะจ๊ะ
หลังจากไปทำปากกระจับมาใหม่จ้า
เออ
ร้อนเวอร์ร้อนเวอร์
โอเค
ขอบพระคุณ F สองห้าค่ะและขออนุญาตไปต่อกับ F
เอ๊ะ
F
เอ๊ะ
F เจ็ดหนึ่งค่ะ
เจ็ดหนึ่งจ้ะ
เออ
อ่าและในข้อมูลนี้ขอบพระคุณช่อดอกไม้สวยๆกับน้องแก้มบุ๋มด้วยนะคะขอบคุณมากครับที่รักติดเติมเช่นเคยค่ะ
ค่ะ
ว้าว โอเคค่ะ และขออนุญาตไปต่อกับ F
เอ๊ะ
F
เอ๊ะ
หกเจ็ดค่ะ
ค่ะ เราเรียนลูกเออ
ขอบพระคุณจ้า และขออนุญาต ขออนุญาตไปต่อกับ F
เอ๊ะ
อุ้ยได้อ่ะ
เออแอปไม่ได้ค่ะแอปไม่ได้ เออ
F ผู้ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะพี่วิหารเราจะประกาศเหมาก่อนไหมหรือว่าเราปล่อยก่อน งั้นเราก่อนเนาะมองก่อน
จ้ะ
ขออนุญาตไปก่อนกับ F F ขอให้มีรอยยิ้มที่น่ารักทุกวันอย่าตกใจคนมอบนะ F หนึ่งศูนย์ศูนย์จ้า
เออ
เอาที่ใส่ละ
อ่ะโอเคกีตาร์
มาม่าฟาร์มฟาร์มขึ้นรับแค่ไปจ้ะ มาม่าฟาร์ม
ขอบคุณพี่กีด้วยนะคะ
โอ้ ย มาม่าฟาร์มมอบมาม่าฟาร์มค่ะ
เนื่องจากว่าวันนี้น้องกีตาร์ลาป่วยนะคะไม่เป็นไรนะคะขอบคุณพี่ด้วย
จ้า โอเคก่อนที่เราจะเริ่มคอใหม่ในค่ำคืนนี้ ขออนุญาตแนะนำตัวหนุ่มหล่อกันนะครับพี่อุ้ย
เออ
วันนี้เรามีหนุ่มหล่อ หกคนเจ็ดคนหกคนด้วยกันนะครับวันนี้ ขออนุญาตเริ่มต้นที่ F แรก F หนึ่งหกค่ะ พี่อุ้ยตูมแนะนำหนุ่มใหม่กันหน่อย อ่า
เออ
และ F หนึ่งหกพี่ฟาร์มจ๋าน้องชื่ออะไรคะ
น้องหมอเองค่ะพี่อ้ำค่ะ
หมอเอส F หนึ่งหกนะ
ใช่จ้า
เออขอบพระคุณค่ะ กลับที่ได้เลยค่ะอ่ะพี่ฟาร์มไปอีกครับ
เออ
F ถัดไปหน่อยค่ะ
เออแล้วขอต่อไปค่ะ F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 
เด็กใหม่ยกมือขึ้น
เดี๋ยวนะ เออเดี๋ยวมาเด็กใหม่ยกมือขึ้นเลยลูก
อ่ะ F เจ็ด
F F F หกสี่ค่ะโอเคเด็กมือมาเลยลูกเออ
เอา เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์น้องชื่อว่าอะไรครับพี่ฟาง
น้องน้องน้อง ไอเดียค่ะ
น้องไอเดียค่ะ F เจ็ดศูนย์หนุ่มหล่อหน้าใหม่ของฟินคลับขอนแก่นนะจ๊ะโอเคขอบคุณน้องไอเดียค่ะ
เออ ค่ะ
โอเค F ต่อไปมาเลยค่ะพี่หมูเอ้ยพี่หมูเอ้ยพี่หมีค่ะ
พี่หมีค่ะเออ
F หกสี่จ้า
ใช่แล้ว
งานดีงานดี
อ่า
เรียกได้ว่างานพรีเมียมสุดๆโอเคขอบคุณพี่หมีจ้าโอเคขออนุญาตอีกหนึ่งหมายเลขค่ะ
ใช่ จ้า เอามาเลย
F โอ้
คนนี้รูปหล่อ
ย
ว้าว
นะแม่นะ
หล่อมากคนนี้ เอฟ แปดเก้า นะจ๊ะ
น้องบิ๊กนะคะน้องบิ๊ก เอฟ แปดเก้าค่ะ
น้องอะไรนะคะ
น้องบิ๊กค่ะ ชื่อเหมือนบอสเลยนะคะ
F ถัดไปขออนุญาตเปิดตัวหนุ่มใหม่หนึ่งคนหน่อยจ้า
อ่า
ขออนุญาตเปิดตัวหนุ่มใหม่หนึ่งคนหน่อยจ้า
มาขอบอกตัว F สองห้าน้องพีเอ็มค่ะ
เอาไปเอาไป อันหนุ่มใหม่ของแม่อยู่ไหนอีกลูก
น้องใหม่ น้องใหม่วันนี้น้องใหม่มาแค่นี้ก่อนค่ะพี่อ้ำค่ะเนื่องจากว่าบ้านเรานะจ๊ะต้องอยู่กันนานๆนะจ๊ะน้องใหม่ก็เลยไปขอทำธุระส่วนตัวให้เสร็จก่อนนะจ๊ะเออ
โอเค โอเคค่ะ และขออนุญาตเปิดตัว F สุดท้ายนะครับวันนี้ได้แก่ F
F
F F
F
ห้าสา
เออ
ม F ห้าสามนะครับวันนี้นะคะขออนุญาตมอบช่อดอกไม้มูลค่าสองหมื่นบาท
โอ้โห
สองหมื่นบาทจากพี่ชา
เลิ
ว
พี่อุ้ยสองหมื่นบาทพอไหมคะ
และ ไม่พอแค่นี้จ้ะพี่อ้ำ
ยังไงดีครับพี่อุ้ย
และในค่ำคืนนี้
เออ
ขอใช้โปรเหมาเหมาที่
ที่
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 หนึ่งร้อยดื่
ว้า
ม
ว
หนึ่งร้อยดื่มครั้งที่หนึ่ง
อ่า
หนึ่งร้อยดื่มครั้งที่สองและหนึ่งร้อยดื่มครั้งที่สามจ้า
เออ
เออ
และขอเปิดตัวอีกหมายเลข
ได้ค่ะ
เอฟ ห้าศูนย์จ้า
เออ ได้เลยลูกได้เลย
ห้าศูนย์นะคะ
และค่ำคืนนี้
อ่า
ขออนุญาตใช้โปรเหมาเหมาที่ ที่ ห้าสิบดื
เลิ่
ม
ศ
น่ารักอ่ะ
ห้าสิบดื่มครั้งที่หนึ่ง ห้าสิบดื่มครั้งที่สอง
น่ารักอ่ะ
และห้าสิบดื่มครั้งที่สามจ้า
อ๋ออ๋อ
ขอเปิดตัวอีกหนึ่งหมายเลข
อีกหนึ่งหมายเลขค่ะ
มาใหม่สดสดร้อน
สดมาก
เออ
แต่วันนี้เขาเสียดายเขาถูกเหมานั่นก็คือ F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  หนึ่งหกจ้า
น้องบอกเลยนะน้องบอก
ว้าว
ก็เหมาตั้งแต่วันแรกไปเลยสิคะ
และ ในค่ำคืนนี้
เออ
ขออนุญาตใช้โปรเหมาเหมากับน้องใหม่ที่
ที่
ที่ ห้าสิบดื่
โอ้
ม
ย
และยังไม่พอแค่นี้
ค่ะ
ยังไงครับยุ้ย
พี่เชอรี่ยังบอกว่า
ว่า
ขอมอบเงินสดให้อีก ห้าพัน บา
โอ้
ท
ย
ขอบคุณพี่เชอรี่ด้วยนะจ๊ะ
ปังมากมากเลยนะคะกับน้องใหม่
วันแรกก็ไม่กะจะฝึกงานกันเลยทีเดียวเชียวเหมาไปแล้วนะคะในเอฟหนึ่งหก
อ่า เมาแล้วจ้ะลูกเมาแล้วจ้ะเมาแล้ว
น้อง น้องระบบจ๋า
โอเค
ลงลงมาเลยลูกลงมาเลย
โอเคจ้ะพี่อ้ำ
โอเค โอเคจ้ะและในค่ำวันนี้เราได้ปฏิบัติตามหน้าที่ธรรมเนียมของฟินคลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
พี่อ้ำจ๋าเหลืออีกหนึ่งเบอร์จ้ะ
จ้ะ
เบอร์ไหนดีจ๊ะ
ขอ ขออนุญาตเบิกตัว เอฟ สามแปด เอฟ สามแปด
ว้าว
เอฟ สามแปดน้องรอยนะคะก็ต้องขอใช้คำว่าและค่ำคืนนี้ ขออนุญาตใช้โปรเหมาเหมาที่ ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง
ว้าว
หนึ่งร้อยหนึ่งครั้งที่หนึ่ง หนึ่งร้อยหนึ่งครั้งที่สองพี่สาวคนสวยบอกว่าอยากให้น้องได้พักผ่อนบ้างก็เลยขออนุญาตหนึ่ง
จ้ะ
ฟัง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 
ร้อยหนึ่งครั้งที่สามค่ะ
พี่ฟางขา
จ๋า
พี่สาวคนสวยคอมเมนต์มาว่าก่อนน้องจะลงร้อยหนึ่งอยากเห็นเลขมงคลที่หน้าท้องน้องอะค่ะพี่
ว้าว
อ่า
ขอดูเลขมงคลที่หน้าท้องหน่อยค่ะ นี่แหละนี่แหละขอบพระคุณค่ะคุณลอย
โอเคจ้าพี่อ๊อฟจ้า
โอเคค่ะ จ้ะ
และเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราจะเริ่มก ประมูล
ก็อย่าลืมนะพี่จ๋าขออนุญาตแรกเลยนะคะออนไลน์จ๋าหน้าร้านจ๋าขออนุญาตแจ้งกฎกติกากันนะจ๊ะขออนุญาตแล้วก็ที่สองดื่มจ้ะหนึ่งดื่มของเราเพียงแค่สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่อยากให้พี่หน้าร้านนะคะมีน้องๆอยู่ประจำโต๊ะนะจ๊ะอย่างน้อยหนึ่งคนเพื่อความบันเทิงก็ยังดีจ้ะพี่
เอาเลยค่ะ
อ่าได้
จ๋า
หมายต่อ
เลย
F ศูนย์สามกับศูนย์สาม
เอฟศูนย์สามค่ะ
และในค่ำคืนนี
ดา
้ ขออนุญาตใช้โปรเหมาเหมาที่
สี่
ที่
สี่
สี่สิบดื่ม
ว้า ว
สี่สิบดื่มที่มีสามครั้งที่หนึ่ง
จ้า
สี่สิบดื่มที่มีสามครั้งที่สอง
จ้า
และสี่สิบดื่มที่มีสามครั้งที่สาม
เชิญเลยเชิญเลยขออนุญาตไปต่อกันกับ
พร้อมครับ F
F เจ็ดสองค่ะ
เอามาเลยลูกมาเลย
เจ็ดสองเปิดออนไลน์มาที่ห้าดื่มค่ะ ห้าดื่มออนไลน์ครั้งที่หนึ่ง ห้าดื่มออนไลน์ครั้งที่สอง
ฮะ
มีเพิ่มเติมไหมคะพี่เอ้ย
เพิ่มมาเลยจ้า
เพิ่มเติมไหมคะพี่ขาก่อนที่น้องจะลงห้าดื่มขออนุญาตแจ้งเลยนะคะว่าขออนุญาตไอพีพีที่อยู่หน้าร้านทุกโต๊ะนะคะมีหนุ่มหล่อดูแล
หน้าบ้าน
standby ข้างกายสักหนึ่งคนต่อหนึ่งโต๊ะนะจ๊ะพี่ขาและขออนุญาตห้าดื่มออนไลน์ครั้งที่สามจ้า
เอามาถึง F หกสาม F หกสาม
เอาสามมาเลยลูก
หกสามเปิดมาที่สามดื่มอะไรจ้ะ
จ้า
สี่ดื่มอะไรจ้ะสี่ดื่มครั้งที่หนึ่งสี่ดื่มครั้งที่สองอะไรเพิ่มเติมไหมจ๊ะ และถ้าหากไม่มีแล้วสี่ดื่มครั้งที่สามจ้า
ขออนุญาตไปก่อนที่หน้าร้าน เอฟ หนึ่งศูนย์ เอฟ หนึ่งศูนย์ น้องมินลูกลูกค้าโต๊ะสองเก้าจ้ะขออนุญาตเปิดมาที่ สองดื่มค่ะ
ห้าดื่มโต๊ะมีห้าจ้ะ
ล
ห้าดื่มครั้งที่หนึ่ง
ล
ห้าดื่มครั้งที่สอง พี่กวางเพิ่มเติมไหมจ๊ะพี่คนสวยเพิ่มไหมจ๊ะ เพิ่มไหมจ๊ะ
เพิ่มไหมคะ เพิ่มเลยได้เลยจ้า
เดี๋ยวกำลังพิจารณากำลังคุยกันนะจ๊ะ
โอเคจ้า
เอายืนจ๋า
ตอนนี้ตัวที่สี่ละ
ตอนนี้ห้า
เอาตอนที่ห้า
ห้าจ้ะโอเค
ยังไงดีไปได้หกดื่มจ้ะพี่จ๋าเริ่มค่ะ
เจ็ดดื่มโต๊ะมีห้าจ้ะ เจ็ดดื่มครั้งที่หนึ่ง
เลิศ
เจ็ดดื่มครั้งที่สอง
เออ
และถ้าหากไม่เพิ่มแล้วขอเจ็ดดื่มครั้งที่สามจ้า
ขออนุญาตไปต่อกับ F หนึ่งสี่ค่ะ
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่เปิดออนไลน์มาที่ห้าดื่มค่ะห้าดื่มออนไลน์ครั้งที่หนึ่ง
เลิศ
ห้าดื่มออนไลน์
จ้า
สอง
ต่อเลยจ้ะ
ห้าดื่มออนไลน์ครั้งที่สองค่ะ
ห้า
และขออนุญาตห้าดื่มออนไลน์ครั้งที่สามจ้า
เยอะ
ขอตอบอีกหมายเลข F หนึ่งห้าจ้ะหนึ่งห้า หนึ่งห้าน้องออนไลน์เปิดมาที่สี่ดื่มจ้ะ
จ้า
สี่ดื่มครั้งที่หนึ่ง
จ้า
สี่ดื่มครั้งที่สอง
ห้า
เติมเติมไม่ใช่ออนไลน์ก็ออกสี่ดื่มแล้ว
ยังไงดี
และถ้าไม่เพิ่มแล้วสี่ดื่มครั้งที่สามจ้า
ขออนุญาตไปต่อออนไลน์กับ
เออ
F หกแปดจ้า
สี่นะลูกสี่
หกแปดเปิดออนไลน์มาที่สี่ดื่มค่ะ
จ้า
สี่ดื่มออนไลน์ครั้งที่หนึ่ง สี่ดื่มออนไลน์ครั้งที่สอง มีเพิ่มเติมไหมจ๊ะกับเจ้าของรถจักรยานยนต์สีส้มคันนี้
ยังไม่มีจ้า
และก่อนนี้สี่ดื่มออนไลน์ครั้งที่สามจ้า
หมายเลขหมายเลข
เออ
F ศูนย์สี่ F ศูนย์สี่
มาเลยลูกวีนะลูก
ศูนย์สี่เปิดมาที่สองดื่มออนไลน์จ้า
จ้า
สองดื่มครั้งที่หนึ่งสองดื่มครั้งที่สองเพิ่มเติมไหมจ้า
ยังไง
และทำให้เพิ่มมาสองดื่มครั้งที่สามจ้า
ขออนุญาตไปต่อ
ไป
F สามหก F สามหก อ่ามาใกล้ลูกพี่คิดเปิดมาที่สามดื่มจ้ะ สามดื่มครั้งที่หนึ่ง วีห้าจ๋าตอนนี้น้องโดนเล่นไปสามดื่มแล้ว วีห้าว่าไงจ๊ะสามดื่มครั้งที่หนึ่งสามดื่มห้าดื่มก็
สี่ดื่มจ้ะ
วีห้าค่ะ
เลิศ
ห้าดื่ม วี ห้าครั้งที่หนึ่ง
เย้
ห้าดื่ม วี ห้าครั้งที่สอง ยังไงดีจ๊ะพี่จ๋าพี่คิดจ๋าทางเราว่าไงดีลูกจ๋าพี่คิดเพิ่มเติมให้น้องไหมจ๊ะห้าไม่มาขออนุญาตห้าดื่มครั้งที่สามก็
ยังไงดีจ๊ะพี่จ๋า
วี ห้าค่ะ
หกมาจาก F หกสี่ F หกสี่
อ๋อ
หกสี่ที่หมีมาเลยจ้า
จ้า
พี่หมีจ๋าพี่คนสวยเปิดมาที่ห้าดื
เลิ่
ม ห้าดื่มครั้งที่หนึ่ง
ศ เลิศ
ห้าดื่มครั้งที่สอง
เออ
หน้าร้านเพิ่มเติมออนไลน์เพิ่มเติมไหมจ๊ะ
ว้าว
โอ้ต้องบอกเลยนะคะวันนี้เป็นวันแรกที่เรามาทำงานเลยนะคะเปิดมาเบาๆที่ห้าดื่มแล้ว
ใช่แล้วจ้ะ
สดสุดๆไปเลยจ้ะ
ยังไงดี
และถ้าไม่เพิ่มแล้วห้าดื่มครั้งที่สามจ้า
อ๋อ
เดี๋ยวเลยขออนุญาตไปต่อกับ F
เอเท่าไหร่จ๊ะ เอฟหนึ่งห้าหรอ หนึ่งห้ามีไหมคะ
จ้า
หนึ่งห้ามาแล้วเหรอจ๊ะ
ลงแล้ว
ห้าหนึ่งห้าไปแล้วใช่ไหมจ๊ะ
หก หกสี่นะจ๊ะ
อ๋อ
หกสี่ลงแล้วมีลูกลงหกสามหกก็ลง
F
แปดเก้าลงยังลูก
หกห้า F หกห้า
อ่ะ
หกห้าลูก
หกห้าอะไรลูกน้องเมียลูกน้องเมีย
หกห้ามาจ้ะ
หกห้าเปิดอะไรมาที่สี่ดื่มจ้ะ
จ้ะ
สี่ดื่มครั้งที่หนึ่งแล้ว
สี่หนึ่งครั้งที่สอง
ฮะ เพิ่มเติมให้น้องไปจะหล่อขนาดนี้
ถ้าไม่มี สี่หนึ่งครั้งที่สามจ้ะ
เออ
เจอเลย
หมายเลขต่อไปจ้ะเอฟเจ็ดหนึ่ง
สี่
เออ
อ่า
สามเจ็ดหนึ่ง
หล่อมาก
เจ็ดหนึ่งนะจ๊ะเปิดที่สี่หนึ่งจ้ะ
แม่
สี่หนึ่งครั้งที่หนึ่ง
อันนี้คือเจ้าของตำนานนะ
ประมาณอะไรคะ
ตั้งแต่เขามีฉายาน้องแก้มบุ๋มอ่ะ
ค่ะ
เขาได้ช่อดอกไม้ดีกว่ากันมาสิบแปดวันแล้ว
เออ
งั้นขอให้ฉายาใหม่
น้อง
สี่หนึ่งครั้งที่สองแต่คุณปนัดดาวงผู้ดี
ฮะ
แก้มบุ๋มเธอตาสี่ดื่มเนาะ
คุณปนัดดาวงผู้ดีสี่ดื่มครั้งที่สามค่ะ
ห้า
ห้าดื่มจ้ะห้าดื่มออนไลน์
อ่า
เออ
ครั้งที่หนึ่ง ห้าดื่มออนไลน์ครั้งที่สอง
นี่
และ
และ
หกดื่มออนไลน์จ้ะ
เออ
หกดื่มพี่อายครั้งที่หนึ่ง
นี่
หกดื่มพี่อายครั้งที่สองและเจ็ดดื่มจ้ะเจ็ดดื่มครั้งที่หนึ่งเจ็ดดื่มครั้งที่สอง
จ้ะ เออ
เอาอี
มา
เพิ่มเติมไหมจ๊ะ
น่ารัก
แม่วี
และถ้าไม่ว่าเจ็ดดื่มครั้งที่สามจ้า
ไปต่อกับ เอฟ สี่ สี่จ้า
น้องแพ้ลูก
อ่า
น่ารักอ่ะ
ขอ
สี่สี่เปิดอะไรมาที่สองดื่มค่ะ
เลิก
สองดื่มครั้งที่หนึ่ง สองดื่มครั้งที่สอง
เลิก
เพิ่มอีกได้ไหมจ๊ะพี่จ๋าเพิ่มอีกได้ไหมจ๊ะ
เธอให้น้องได้เลยนะจ๊ะน้อง
หน้าบ้านว่าไงจ๊ะ
ตัวลูกยังเป็นขนาด
มาดาม
สามดื่มอะไรจ้ะ
มาดามดูไบว่าไงคะมาดามดูไบ
สามดื่มครั้งที่หนึ่งสามดื่มครั้งที่สองเพิ่มเติมไหมจ๊ะเพิ่มเติมไหมจ๊ะสามดื่มแล้ว และถ้าหากไม่เพิ่มแล้วสามดื่มพี่ทามจ้า
ว้าว
แปดเก้าลงยังลูก
แต่เก้าลงแล้วแม่เรียกสองสามมา
ยังอยู่ แปดเก้ายังอยู่
แปด
อ๋อ
นะ
เก้า
ยังไม่ลงอีกเหรอ
น้องใหม่น้องใหม่
ว้าว
น้องใหม่จำหมายเลขไม่ได้
ว้าว
ไม่น่าอยู่ขนาดนี้
ว้าว
แปดเก้านะจ๊ะออนไลน์เปิดมาที่สองหนึ่งจ้ะ
ว้าว
ยิ้มสิลูกยิ้มน่ารัก
น่า
สิเออสองหนึ่งครั้งที่สอง
สามดื่มจ้ะสามดื่มพี่ทามครั้งที่หนึ่ง
เลิก
สามดื่มพี่ทามครั้งที่สอง
เลิก
เริ่มเติมจะออนไลน์พี่เด็กหญิงเพิ่มสี่ดื่มอะไรจ้ะสี่ดื่มครั้งที่หนึ่ง
เลิก
ว้าว
สี่ดื่มครั้งที่สอง
เออ
ว่าไงจะออนไลน์ตอน
พี่
ว่าไง
นี้สี่ดื่ม
ทาม
จ๊ะ
แล้ว
สู้สู้พี่ทามสู้สู้
อะไรนะ
โอเคและถ้าไม่มีแล้วสี่ดื่มครั้งที่สามจ้า
อ่า
เรียนเชิญเลยนะจ๊ะพิมพ์หมายเลขขึ้นมาตามด้วยจำนวนเอได้เลยส่วนหน้าบ้านนะจ๊ะส่วนหน้าบ้านนะจ๊ะสามารถแจ้งเด็กที่ยืนอยู่ใกล้ๆได้เลยนะจ๊ะ
ค่ะเลือกออกไปต่อ
มาดามเบาหวิวว่าไงคะครับวันนี้มาดามเบาหวิวจะเหมากี่คนเลย
ใช่จ้ะขออนุญาตไปต่อเลยจ้ะแม่จ๋าของอะไรศูนย์สองลูกศูนย์สอง
ได้เลยได้เลย มาเลยค่ะ
ศูนย์สองน้องต่อเลยลูกอะไรหนูที่สองหนึ่งค่ะ
จ้า
สองหนึ่งครั้งที่หนึ่ง
เลิก
สองหนึ่งครั้งที่สอง
เอาเลย
พี่พี่จ๋าเริ่มเติมให้น้องไปจ้าและ
น่ารักไหมคะ
ขออนุญาตสองดื่มครั้งที่สามค่ะ
เออ
อาหนุ่มจ๋า
หมายเลขต่อไปค่ะ
สลับแถวกันหน่อยนะลูกนะ
อาลูกสลับแถวหน่อย
เออ
สลับแถวหน่อยเร็ว
ขออนุญาตสลับแถวกันหน่อยนะลูกนะ โอเค
อ่ะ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 
ขออนุญาตเลยนะจ๊ะแล้วก็ที่สองดื่มกับหนึ่งดื่มของเราอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะพี่จ๋า ขออนุญาตไปต่อ เอฟ หกสอง เอฟ หกสอง
โอ้
เอฟ หกสองหน้าร้านแบบที่สองดื่มจ้ะ ฟ้าเขียวสามดื่มค่ะ สามดื่มครั้งที่หนึ่ง
เลย
สามดื่มครั้งที่สอง
ว้าว
คุณพี่จ๋าอยู่หน้าร้านที่ติดได้ก่อนสี่เลยนะสี่เลยนะขออนุญาตสามดื่มครั้งที่สามจ้า และ ขอสวัสดีคุณลูกค้าหน้าร้านนะจ๊ะพี่จ๋า
ได้จ้า
เอฟเจ็ดเก้า เอฟ เจ็ดเก้า
เอามาเลย
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเปิดมาที่สามดื่มอะไรจ้ะ
เลิศ
สามดื่มครั้งที่หนึ่ง
เลิศ
สามดื่มครั้งที่สองออนไลน์เพิ่มเติมไหมจ๊ะ
ออนไลน์เพิ่มเติมไหมจ๊ะ
เริ่มเลยจ้า
และถ้าไม่ว่าสามดื่มครั้งที่สามจ้า
อ๋อ
แล้วเอฟสองห้าเอฟ
ต่อไปจ้าต่อไป
สองห้า
สองห้า ลูก
สองห้าจ้ะ
สองห้าจ้าโอ
สองห้าเปิด้มาที่สองหนึ่งออนไลน์จ้ะ
โอ้
เล
สองหนึ่งครั้งที่หนึ่ง
ย จ้ะ
สองหนึ่งครั้งที่สอง
ว้าว
เพิ่มเติมไหมจ๊ะเพิ่มเติมไหมจ๊ะ ออนไลน์และถ้าเราสองหนึ่งครั้งที่สามจ้า
ไปต่อออนไลน์กับ เอฟ เจ็ดเจ็ดจ้า
มาเลยลูก
เจ็ดเจ็ดนะคะเรียนเปิดมาที่สามดื่มค่ะ
อ่า
สามดื่มกับพี่ทามครั้งที่หนึ่ง
เลิศ
สามดื่มกับพี่ทามครั้งที่สอง
อ่า
และขออนุญาตสามดื่มครั้งที่สามจ้า
ขออนุญาตไปต่อ
สี่ดื่มดี
อ๋อ
สี่ดื่มออนไลน์ครั้งที่หนึ่ง
ว้าว เริ่มจ้ะ
สี่ดื่มครั้งที่สอง
เออ
เพิ่มเติมไหมจ๊ะเพิ่มเติมไหมจ๊ะออนไลน์
เพิ่มมาเลยจ้ะเพิ่มมาเลย
เพิ่มห้าไหมจ๊ะเพิ่มห้าไหมจ๊ะหลอกขนาดนี้
หน้าบ้านว่าไงจ๊ะ
และถ้าหากไม่เพิ่มแล้วสี่ดื่มครั้งที่สามจ้ะ
ขออนุญาตต่อที่น่ารัก เอฟ หนึ่งสาม เอฟ หนึ่งสาม ขออนุญาตเปิดสองหนึ่งโต๊ะเก้าจ้ะ
เลิศ
สองหนึ่งครั้งที่หนึ่ง
เลิศ
สองหนึ่งครั้งที่สอง
เลิศ
ยังไงจะออนไลน์จ๋า
จ๋า
หล่อขนาดนี้น่ารักขนาดนี้สองหนึ่งครั้งที่สามของโต๊ะเก้าจ้ะ
ไปต่อออนไลน์กับ เอฟ หกเก้าจ้า
เออ
หกเก้าเปิดออนไลน์มาที่สามดื่มค่ะ
มา
สามดื่มออนไลน์ครั้งที่หนึ่ง
เลิศ
สามดื่มออนไลน์ครั้งที่สอง
เออ
หน้าบ้านเพิ่มเติมในจ๋าออนไลน์โบกมือกวักควักมือเรียกได้เลยและก่อนนี้สามดื่มครั้งที่สามจ้า
ขออนุญาตไปต่อ เอฟ ห้าแปด เอฟ ห้าแปด
มาเลยมาเลย
เอฟ ห้าแปดบ้านเขียวเปิดมาที่สองดื่มค่ะ
เลิศ
เออ
สองดื่มครั้งที่หนึ่งสองดื่มครั้งที่สอง ยังไงจ๊ะขออนุญาตสองดื่มครั้งที่สามค่ะ ไปต่อ เอฟ สามศูนย์เลยจ้ะลูก
โอ้
พูดเลยนะลูกขอต้อนรับการกลับมานะ
เอฟมาแล้ว เลิ
ว้
จ๊ะ
ศ
า
เลิ
ไม่เจอกันนานก็ยังหล่อเหมือนเดิมขออนุญาตเปิด
ศ
เกาหลีสุดๆว้าว
สองดื่มโต๊ะเก้าจ้ะ สองดื่มครั้งที่หนึ่ง
จ้า
สองดื่มครั้งที่สอง
จ้า
ยังไงจะออนไลน์เพิ่มเติมไหมจ๊ะพี่จ๋า
ยังไงจ้าพี่จ๋า
ถ้าหากไม่มาแล้วขออนุญาตเลยนะจ๊ะขออนุญาตสองดื่มครั้งที่สามโต๊ะเก้าจ้า
ขออนุญาตต่อกับเอฟหนึ่งเก้า
มา ลูกมาเลยจ้ะลูก มาเลยลูกมาเลยเอฟหนึ่งเก้า
ดีเลยลูกคุณแม่ดีเลยดีเลยดีเลยพี่เป็นห้าดื่มจ้ะ
เอา
เออ
เอาเลย
แม่จ๋าดีเลยนะจ๊ะห้าดื่มจ้ะห้าดื่มออนไลน์ครั้งที่หนึ่ง
เลิศ
ห้าดื่มออนไลน์ครั้งที่สองแล้วขออนุญาตห้าดื่มครั้งที่สามลงออนไลน์นะจ๊ะ
ไปต่อกับ เอฟหนึ่งเก้าจ้า
เออ
หนึ่งเก้าเปิดออนไลน์มาที่สองดื่มค่ะ
จ้า
สองดื่มออนไลน์ครั้งที่หนึ่ง
เลิศ
สองดื่มออนไลน์ครั้งที่สอง
เออ
โอ้โอ้ มีเพิ่มเติมไหมคะยกไปท้ายกับคุณหล่อนะครับวันนี้นะครับตอนนี้สองดื่มครั้งที่สามจ้า
ค่ะ แม่จ๋าขออนุญาต
ไปต่อกับเอฟ ห้าห้าจ้า
มาเลยจ้ะ
ห้าห้าค่ะมาเลยรวดเร็วหน่อยนะครับขออนุญาตแจ้งว่าเป็นหนึ่งนาทีสุดท้ายของหนุ่มหล่อนะครับวันนี้ เอฟ ห้าห้าเปิดออนไลน์มาที่สองดื่มค่ะ
จ้า
สองดื่มออนไลน์ครั้งที่หนึ่ง
จ้า
สองดื่มออนไลน์ครั้งที่สอง
อ่า
และสองดื่มออนไลน์ครั้งที่สามไปต่อกับ
เอ
ต่อมา เอฟ หนึ่งแปดค่ะ
มาเลยลูก
หนึ่งแปดมาเลยลูกหนึ่งแปดเปิดออนไลน์มาที่สองดื่มค่ะสองดื่มครั้งที่หนึ่งสองดื่มครั้งที่สองและเชิญคน
F แปดจ้ะ
X สองดื่มครั้งที่สามค่ะไป
จ้า
ลงโต๊ะที่สามนะจ๊ะ
ต่อกับ F หนึ่งสองค่ะ
มาเลยลูกมาเลยหนึ่งสอง
หนึ่งสองค่ะหนึ่งสองเปิดออนไลน์มาที่สองดื่มค่ะสองดื่มออนไลน์ครั้งที่หนึ่ง
ห้า
สองดื่มออนไลน์ครั้งที่สอง
อ่า
และและขออนุญาตสองดื่มออนไลน์ครั้งที่สามค่ะไปต่อกับ F เจ็ดศูนย์ค่ะ
F เจ็ดศูนย์จ้ะ
เจ็ดศูนย์เปิดออนไลน์มาที่สามดื่มค่ะ
ห้า
สามดื่มออนไลน์ครั้งที่หนึ่งสามดื่มออนไลน์ครั้งที่สองค่ะและขออนุญาตสามดื่มครั้งที่สามจ้ามาเลยจ้าแล้วก็โอเคตอนนี้อยู่กับหนุ่มหล่อของฟินคลับกับช่วงท้าย
จ้า ใช่แล้ว
พี่อุ้ยค่ะขออนุญาตแจ้งว่า
และน้องบอกว่าอีกเจ็ดดอกสุดท้ายแล้ว
เออและเป็นหนึ่งนาทีสุดท้ายในฟอร์แรกกันแล้วนะจ๊ะ
หนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วจ้า
ถ้าถ้าไม่มีเพิ่มเติมจะให้หนุ่มหล่อเราไปดูแล take care ที่ออนไลน์ที่หลังบ้านนะจ๊ะพี่จ๋า
หล่อขนาดนี้อย่าพลาดนะพี่จ๋า
ไปต่อ F สองสามกับสองสาม
มาเลยลูก
สองสามไม่รีบเปิดมาที่สี่หนึ่งจ้ะสี่หนึ่งครั้งที่หนึ่ง
เออ
สี่หนึ่งครั้งที่สองและสี่หนึ่งครั้งที่สามจ้า
จ้า
เออ
โอเค เราไปไหนต่อดีครับตอนนี้ผมอยากแจ้งว่าเริ่มต้นที่สองดื่มดื่มและสองห้าศูนย์เท่านั้นนะคะชอบคนไหนรักคนไหนสามารถพิมพ์เองตามด้วยจำนวนดื่มเข้ามาได้เลยตอนนี้ทางไหนไม่สะดวกพิมพ์เป็นตัวเลขสามารถพิมพ์เข้ามาเป็นตัวหนังสือได้เช่นกันนะจ๊ะพี่จ๋า
จ้า เออ
มาเลยมาเลย
หล่อขนาดนี้จะปล่อยให้ว่างได้ไงล่ะพี่จ๋า
แล้ว F หกเจ็ด F หกเจ็ดหกเจ็ดเปิดมาที่สองหนึ่งออนไลน์จ้ะสองหนึ่งครั้งที่หนึ่ง
อ่า
ฮะ
สองหนึ่งครั้งที่สองสองหนึ่งครั้งที่สามจ้ะ
จ้า เออ
ไปต่อกับ F สี่ห้าถูกต้องจ้า
สี่ห้าจ้ะสี่ห้า สี่ห้าโต๊ะที่สามเปิดมาที่สองหนึ่งจ้ะสองหนึ่งครั้งหนึ่งสองหนึ่งครั้งสองและสองหนึ่งครั้งสามพี่ทางเลยจ้า
จ้า จ้า ไปต่อเลขสามห้าเลขสามห้าไปแล้วเบอร์สองหนึ่งตัวเก้าจ้ะสองหนึ่งครั้งที่หนึ่ง สองอันนี้เขาสองหนึ่งมาแล้วเหรอคุณพี่คุณพี่ต้องสามหนึ่งสามเลยจ้ะสามหนึ่งโต๊ะสองเก้าจ้ะสามหนึ่งโต๊ะสองเก้าครั้งที่หนึ่งสามหนึ่งโต๊ะสองเก้าครั้งที่สองขออนุญาตสามหนึ่งครั้งที่สามโต๊ะ
เลิศ
แล้ว F สองสี่จ้ะ
ไปต่อกับ F สองสี่จ้ะ
สองสี่จ้ะสองสี่เปิดมาที่สี่หนึ่งมาแล้วจ้ะสี่หนึ่งครั้งหนึ่งสี่หนึ่งครั้งสองและสี่หนึ่งครั้งสามจ้า
จ้ะ พี่จ๋าเหลือสองคนสุดท้ายเหมาหมดฟอเลยไหมจ๊ะเหมาลงคนละสองดื่มเลยไหมจ๊ะพี่จ๋า
และพี่น่ารักของเหมาเหมาคนละสามดื่ม
เลิศ
สามดื่มน้ำหนึ่งสามดื่มน้ำสองและสามดื่มน้ำสามจ้า
เลิ